ส่วนตัว Surface ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดก็คือเป็นรุ่น CTI 1500 ลักษณะเด่นของตัวนี้คือน้ำหนักเบามาก
สวัสดีครับผมนัท AUDIOCITY นะครับวันนี้ครับผมก็มาอยู่กับพี่หนึ่งโซนอสอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากให้พี่หนึ่งแนะนำมิกเซอร์ตัวนี้ครับว่ามันคืออะไรยังไงครับพี่หนึ่ง
รุ่นนี้เป็นตระกูลใหญ่สุดนะครับของ Allen&Heath ก็คือจะเป็นตระกูล dLive แต่เป็นตัว
ดีไลท์
class C นะครับก็คือสมองจะเป็น
ครับ
FPGA นะครับอยู่ที่ MixRack คือจะใช้ชื่อรุ่นว่า
ครับ
CDM32 ในรุ่นนี้นะครับ
CDM 32 ก็คือเขาต้องใช้คู่กันใช่ไหมครับ
ใช้ตัวเดียวก็ได้ครับ
ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้แล้วก็ต่อกับ iPad
เข้าเราเตอร์แจก IP เข้า
หรือว่า อ๋อ
iPad เข้าคอมพิวเตอร์
ครับ
touch screen
ครับ
ใช้เชื่อมมาจาก LAN จาก iPad จากที่อื่นมาก็ได้ครับเข้า
อืม
network เขามี I/O port หนึ่งอันนะครับ ตัวนี้เป็นคลาสใหญ่สุด แต่เป็นรุ่นเล็กสุดของใหญ่สุดไม่งง
เล็กสุดของใหญ่สุดยังไงครับ
มันจะมี S class กับ C class ก็เหมือนเบนซ์ S class กับ C class ตัวนี้เป็น
อ๋อครับ
C class เป็น compact เหมาะกับงาน installation หรืองาน touring ที่แบบยกง่ายๆ อะไรอย่างนี้
อืม
คือ power supply จะมีชุดเดียว built in แต่ถ้าเป็น S class จะมี 2 ชุด แยกซ่อมได้เป็น
อืม
insert ได้ใช้ชุดเดียวก็ได้ใช้ 2 ชุดก็ได้
ครับผม
ส่วนตัว Surface ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดก็คือเป็นรุ่น CTI 1500 ลักษณะเด่นของตัวนี้คือน้ำหนักเบามาก
น้ำหนักเบา
น้องนัทลองยกดูครับว่าเบาไหมครับ
อ่า
เหมือนกลัว
เอาใหม่นะ เออ เบาๆครับเบา
เบาจริงครับไม่
คือ
ได้โม้
เบาครับเบา
คือถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นซีรีส์ก็คือเป็น C1500 น้ำหนักจะเยอะ
อ่าอ๋อ
ตัว CTI 1500 ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ เป็นตัวใหม่ เป็นโมเดลใหม่ของ C Class
อืม
คือเป็นตัวที่น้ำหนักเบาอย่างที่นัดยกเมื่อกี้ ก็คือทั้งตัวมันทำด้วยไทเทเนียม
ครับ อืม
โดยคอนเซปต์เขาคือออกแบบมาให้เพื่อศิลปินที่แบบต้องทัวร์คอนเสิร์ตคือขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ในน้ำหนักสเกลที่แบบเขาไม่ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่ม
อืมเข้าใจแล้ว
คืออยู่ที่ตัวละ 10กว่าโล
10 กว่าโลเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ไม่รวมเคสนะครับแล้วก็พอใส่เคสแล้วมันจะอยู่ประมาณ
ครับ อืม
20กว่าโล
ก็คือตัวนี้เหมือนว่าเป็นตัวที่ใช้ control
ใช่ครับ
แต่ว่าสมองจริงๆเขาจะอยู่ที่เครื่องตัวนี้
ใช่ครับ ก็คือถ้าสมมติว่าสาย
อ๋อ
connector เนี้ยสายแลนที่เราเชื่อมต่อระหว่าง
ครับ
CTI 1500 กับ CDM32 เนี่ยหลุดแล้วเรายังต่อ iPad ไว้อยู่บนเวที หรือเราสามารถเอา
อืม
iPad นี้มาทำงานที่เป็น Front of House ได้อีก
อืม
คือแก้ไขได้
ครับ
คือโชว์เราไม่เสีย ถ้า Input เราอยู่ที่นี่หมด
อืม
แต่เราจะเสียกันก็คือ Input ที่อยู่ที่นี่
อ่า
ก็จะหลุดไปแค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็จะมีน้อยมากก็มี 6 in 6 out ที่เป็นอนาล็อก ตัวนี้feature ก็เหมือนรุ่นใหญ่ครับ แต่เพียงแต่ว่าย่อขนาดมาเหลือจอเดียวเป็นจอ touch screen นะครับ
อืม
มี preamp ด้วย มี tube double tube stage ให้ตัวนี้นะครับ
ครับ
มีคอมเพรสเซอร์มี insert ปกตินะครับ Dynamic 8ปกติมาตรฐานที่เขาให้ไว้ทุก Input ตัวนี้ dLIVE เนี่ยทำงานที่ 128 Input
128 input
128 เยอะนะ
เยอะครับ
MixRack ตัวนี้มันได้ 32 มันสามารถต่อที่ DX เพิ่ม
อ๋อต่อเพิ่มได้นะฮะ
กับรุ่น DX 168 DX 32 DX 164 W ก็ได้ถ้าเป็น installation ต่อเพิ่มวางมันกระจายตามจุดต่างๆได้
ครับ
แล้วก็มาใหม่ก็เป็น GX 4816 แต่ต้องใช้การ์ดตัวนี้
ต้องเป็นการ์ดตัวนู้นนะครับอ๋อ
นะฮะ GigaACE เพิ่มไปจะเจอ 4816 ได้ 48 in 16 out ได้อีก
อืม ครับก็คือสูงสุด128
ก็ ใช่ครับก็ต่อเชื่อมได้
อ่า
128 แล้วก็มี Me One เชื่อมต่อ Personal Mixer ตัวเล็กสำหรับแยกปรับต่างหาก
อืม
คือสมมติว่ามอนิเตอร์เราเซตไว้ 20 เป็น
ครับ
wedge monitor เป็นลำโพงปกติ แต่เอา Me One มาต่อเป็น 21 22 23 24 แล้วเป็น ear หูฟังแล้วปรับแต่งได้อิสระอีก
อ๋อ
40 Input เลือกไปได้ 40 Input ต่างหากได้
อ๋อครับ
ฟังก์ชันคลาสสูงสุดนะครับ ตัวนี้ CTI 1500 มี 12 fader 6 layer ก็ 72 fader ครับ 72 ช่องให้ In Out เพียงพอพลิกหน้าได้ตลอดครับ
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยครับ มี soft key มี DSP ก็กด mix ก็จะแตกออกมาได้เราตั้งอะไรได้อยู่ในนี้ได้นะครับ นี่ก็คร่าวๆเบื้องต้นรุ่นใหญ่ครับ
อืม ครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่น่าจะหมดนะครับ ต้องมาลองเล่นดู มาลองใช้ดู
อืม
สำนวนบาให้ลองได้ครับ ให้ลองเล่นลองใช้ดูได้ครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับมิกเซอร์ dLIVE Series dLIVE ตัวนี้นะครับก็เข้ามาชมได้นะครับเป็นตัวจริงเลยนะครับที่ Sonoris Bar นะครับหรือเข้ามาที่ AUDIOCITY นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ